สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และวันนี้นะคะพามาที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนะคะ และนี่ก็คือที่วัดค่ะ อันนี้ก็คือพี่บีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องพี่บีให้ฟังตอนท้ายนะคะ ที่วัดนี้นะคะสิ่งที่น่าสนใจก็คือพระพุทธรูปสีขาวขนาดใหญ่องค์นี้นะคะ ซึ่งมองเห็นได้จากที่ไกลๆเลยค่ะ มีชื่อว่าพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ค่ะ จากนั้นนะคะพอเราสักการะท่านเสร็จเนาะเราเดินอ้อมมานะ เราก็จะเห็นกับ พญานาคนะคะ ซึ่งองค์พญานาคเนี่ยชื่อว่าพญานาคมุกดามหามุนิลปาลนาคราชนะคะ ซึ่งเป็นพญานาคสีน้ำเงินเข้มนะคะ สวยงามมากๆเลย พอเราเดินมาตรงพญานาคนะคะ เราสามารถมองเห็นทั้งพระ สีขาวด้วยแล้วก็ตัวพญานาคด้วยค่ะทำให้ได้รูปออกมาแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ระหว่างทางนะคะจะมี ตรงนี้นะคะเราสามารถลอดใต้ได้เนอะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีร้านกาแฟที่ขึ้นไปดูวิวด้วยได้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะท่านพญานาคนะคะ ส่วนที่เมื่อกี้บอกว่าจะพูดถึงพี่บีนะคะ ก็คือพี่บีเนี่ยเป็นพี่ที่มุกดาหารนะคะ แล้วก็ได้รู้จักกัน ในคลาสเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน แล้วก็วันนี้ได้มาเยี่ยมพี่บีถึงที่มุกดาหาร แล้วก็พี่บีก็เป็นไกด์พาทัวร์ที่มุกดาหารได้อย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะมาไหว้พระที่วัดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีอีกหลายๆวัดเลย ตอนที่ส้มกับโจมานะคะ ก็คือวัน เดือนธันวานะคะ ปี 2565 นะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ